สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ครบรอบ วันเกิดลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนเล็กค่ะ คนเล็ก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  อันนี้กับข้าวก็ช่วยกันทำค่ะ แม่ลูกทำกันสองคน นี่ค่ะ ของขวัญก็มี อยู่สองชิ้น นี่อาหาร เจ้าของวันเกิดสั่งเองทำเองกินเองค่ะ วันเกิดนะคะ ดูหน้าเจ้าของงานหน่อย ดูหน้าเจ้าของงานหน่อย นี่ไง
Mm.
Tillykke med fødselsdag skat
Mm.
สุขสันต์วันเกิดจ้าลูกสาว สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ Jeg elsker dig mig. Hej hej. วันเกิดคนสวยวันนี้ ลุ้นของขวัญกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันเกิดลูกสาวว่าเขาจะได้อะไร ดูสิลูกดูดูดู
Ej.
สวยไหมลูก
Ja, tak. Det var den, jeg ønskede mig.
อือฮึโชว์ นี่คืออะไร อันนี้คือ ที่ชั่งน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ มาดู ดูในกล่อง นี่ ในกล่องนั้นมีอะไร นี่อะไร ของอะไร ไม่คือคอร์ดเหรอ
Mm.
สวย สวยมาก อันนี้เรือนที่สามแล้วมั้งคะ เดือนแรก เรือนที่สองโดนขโมยไปค่ะ
Og så den her.
โดนขโมย แล้วก็นี่ อันนี้ในแขวนนี่ค่ะ สวยนะคะ อันในคอ
Og den.
อันนี้ก็เป็นชุดนะได้ ตอนนี้วัยรุ่นเขากำลังฮิต
Og den her.
ไข่มุกนะคะ ตอนนี้ วัยรุ่นที่ เมืองนอกเขากำลังฮิต ใส่มุกกันค่ะ ไม่คือขวด เรามาลุ้นของขวัญวันเกิดกันนะคะอันนี้ของลูกสาว ของลูกสาวก็สองชิ้นค่ะ ของลูกชายก็สองชิ้น เรามาลุ้นกันนะคะว่าข้างในนี่มีอะไร ไปกันเลยค่ะ